ป๊าด พี่น้อง ข้าวหมูทอดแอ้มแตงกวา มาเด้อ มาเด้อ มาชวนพี่น้องกินข้าวแลงมื้อนี้ครับผม พุ้นนะ พุ้นนะ สวัสดีครับพี่น้องครับ กลับมาพบกับพ้อกันคือเก่าครับ กับแซบเสย Official ครับ มื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าวแลง โอ้ สภาพการคือบ่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้ มื้อนี้มีหมูทอดครับ หมูชุบแป้งทอด แอ้มน้ำปลาพริก พริกน้ำปลา น้ำปลาพริก พริกน้ำปลา พี่น้องว่าแม่นหยัง น้ำปลาพริกนั่นแหละครับ มา มีแตงกวากินแซ่บๆ มานี่พี่น้องมา ครับ เอา ก่อนเริ่ม EP นี้นะครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ป๋าแจ๊คแซบเสยกับแซบเสย Official นำเด้อครับ เดินทางมาใกล้ความฝันกันแล้ว เดินทางใกล้ความเป็นจริงกันแล้ว ขอบคุณหลายๆ กับ FC ทุกท่านที่กดติดตามให้นะครับ มื้อนี้มาสู่พี่น้องกินข้าวแลง พอดีช่วงนี้วุ่นวายครับ บ่ค่อยมีเวลา <laughs> เอาพี่น้องมาก่อนเริ่มเลยครับ พริกน้ำปลา อ๋อ ราดคักๆ เลยพี่น้อง โอ้ย นะครับ อ๋อ คักๆๆๆ พี่น้อง มา ลงมือครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ กับแซบเสย Official ครับพี่น้อง อ๋อ หมูทอดคักๆ ทงคัตสึแบบไทยๆ หมูทอด ชุบแป้งทอดครับ อื้อหือ พริกน้ำปลากระทง นะครับ ลงมือทอดเองเลยครับ สามชั้นทอด พาพี่น้องกินข้าวแลงมื้อนี้ ไปหาเห็ดเผาะมา เต็มตู้เย็นนะเนี่ย ยังบ่มีเวลาพาพี่น้องเฮ็ดกินอยู่ ข้าวหมูทอดเนาะ ชุบแป้งทอดถึงพริกน้ำปลา พริกน้ำปลาก็นัวถึง ช่วงนี้บอลยูโร บอลยูโรเตะครับ ป๋าแจ๊คติดไปนวมมานิดหน่อย กับทีมชาติฝรั่งเศส กับเชฟโลเพิ่น เชฟโลเพิ่นเชียร์อังกฤษ ระหว่างฝรั่งเศสกับอังกฤษครับ ไผตกรอบก่อน มีเสียค่าคาย <laughs> แซ่บ นะครับ พริกน้ำปลาคักเลย ตักราดพี่น้องเบิ่งอีก บ่พอ เผ็ดๆ นัวๆ น้ำก็ไหล พอดีทอดไว้ครับ เลยบ่กรอบปานใด จางจัดจ้านยังแซ่บคือเก่าเลย พอดีเพิ่งกลับมา ไปชนแก้วกับเชฟโลนิดหน่อย อาการบ่อยากดี นัวๆ หมูทอดชิ้นใหญ่ๆ กระดูกอ่อนก็มี หมูทอดต้องกับพริกน้ำปลา แซ่บปะ พาพี่น้องกินข้าว ล้นครับปาก อาหารง่ายๆ ครับ แต่ถึง ฮอดอยากสำลักไปเลย <laughs> โอ้ย น้องบ่เห็นแล้ว ช่วงนี้ว่างงาน ว่างแฮง ว่างคือว่างจากงานประจำ แต่ก็พยายามไปออกอีเวนต์กับหมู่ แซ่บ ไผพ้อคลิปนี้ตอนคืน ขอโทษหลายๆ เด้อ โอ้ย หมูทอด อื้อหือ มาทากระดูกอ่อน <laughs> เชฟโลเพิ่นได้ฮวกมา เพิ่นหมกฮวกใส่เห็ดเผาะเพิ่นว่า ป๋าแจ๊คอยากกินหมกหน่อไม้ สะใจ อ๋อ แนวใดก็อย่าลืมนะครับ ขอบคุณ FC หลายๆ หลายทางกดติดตามซอย แต่ก็ยังใกล้ความจริงอยู่ ยัง <coughs> แต่บางแต่ที่เก่า อีกแค่นิดเดียวครับ อีกนิดเดียวจะถึง 500 ซับกันแล้วครับ ฝาก FC ใผที่มาเห็นคลิปนี้ครับ เห็น EP นี้ก็ฝากกดติดตามครับ เอื้อมมือน้อยๆ กดติดตามให้แซบเสย Official นำแน่ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ป๋าแจ๊คแซบเสยกับทีมงานเมียจ่มครับ ให้ได้มีกำลังใจเฮ็ดคอนเทนต์ดีๆ ครับ พาไปเฮ็ดหยังเฮ็ดนี่มาให้พี่น้องได้เบิ่ง หาแนวแซ่บๆ มาสู่กันกิน ฝากพี่น้องครับ กดติดตามให้ป๋าแจ๊คนำเด้อ แซบเสย Official ฝากไว้กลางใจพี่น้องนำครับ สำหรับ EP นี้ก็เดี๋ยวเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวสินั่งกินต่ออีกสักน้อย <laughs> ย้านคลิปมันยาวโพด ย้านพี่น้องเบื่อ เอาเป็นว่า EP หน้าเขาสิพาพี่น้องไปเบิ่งหยัง พาพี่น้องไปเฮ็ดหยัง พาพี่น้องไปกินหยัง อย่าลืมกดติดตามไว้ สิได้บ่พลาดคอนเทนต์นะครับ จากป๋าแจ๊คแซบเสยกับทีมงานเมียจ่มนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ขอบคุณครับ